สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าเต้นรถวรชัยคาร์ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับเราฮะวีรีวิว สามร้อยหกสิบ องศาครับ กับวีวรชัยคาร์เหมือนเคยนะฮะตอนนี้เราอยู่กันที่เต้นรถวรชัยคาร์ครับผมคันที่ต้องย้ำสวยกระชากใจ ไม่มีที่ไหนสวยกว่านี้อีกแล้ว ผมขออนุญาตแนะนำ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง ตัว E Minor Change เองโดยลูกค้าเก่านะครับ เปลี่ยนไฟหน้าเป็นตัวท็อปติดไฟ Daytime Running เข้ามาให้ และใส่ชุดแต่งรอบคันพร้อมเปลี่ยนแม็กให้ทั้งหมด สี่ เส้น วันนี้แบบสปอร์ตสปอร์ตเน้นสวยงามจัดทรงแบบหล่อๆ ใครสนใจวันนี้มาดูกันครับ จะรีวิวให้รอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเลยไปดูกันครับ
ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่จากช่องรถยนต์มือสองวรชัยคาร์ของเราด้วยนะครับ และที่สำคัญฝากทุกคนติดตามเพจ Facebook รถยนต์มือสองวรชัยคาร์ด้วย มีรถสวยๆให้ลูกค้าเลือกมากมายในเพจของเราเลย ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากข้างหน้าเจ้า Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง ตัว E กันก่อนเลยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยที่ลูกค้าทุกคนเห็นนะครับผมไฟหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นไฟหน้าที่ไม่เหมือน Toyota หนึ่งจุดสอง ตัว E ทั่วไปนะ เพราะว่าไฟหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นตัวใหม่แล้ว ในตัวท็อปเท่านั้นตัวใหม่ที่ไม่ได้เชนจะต้องเป็นตัวท็อปเท่านั้นถึงจะมีรูปทรงรูปร่างไฟหน้าแบบนี้มาให้นะครับ แต่งอะไรเพิ่มครับ มีไฟ Daytime Running เหนือกระจังบังลมข้างหน้าเพิ่มมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ชุดแต่งสเกิร์ตด้านล่าง ติดไฟตัดหมอกมาให้นะครับ คือง่ายๆเนี่ย เจ้ารถคันนี้ด้านหน้าจะดูเหมือนรถโฉมปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ แต่ทั้งที่จริงแล้วเจ้าตัวรถคันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด จดทะเบียน สองพันสิบเก้า นะฮะ แต่ลูกค้าได้รูปลักษณ์หน้าตาที่ดูเหมือนรถโมเดลใหม่เลยนะครับ พิเศษให้สำหรับเจ้าตัวนี้นะ ผมไม่ได้แต่งให้เอง แต่เจ้าของคนเก่าเขาเป็นคนแต่งมาให้ ข้อดีของการซื้อรถยนต์มือสองคือลูกค้าจะได้ของแถมที่เจ้าของเก่าเขาแต่งมาให้ทั้งหมดนี้ไปฟรีๆและในราคาสุดพิเศษด้วยนะฮะ อันนี้เรารีวิวด้านหน้านะครับ ดูด้านหน้าของเราสวยขนาดไหนไปดูด้านข้างกันต่อครับ สิ่งที่ลูกค้าเห็นอันดับแรกนะครับ มองมาที่ล้อครับ ล้อตัวนี้เป็นล้อที่เจ้าของเก่าเขาเปลี่ยนมาให้แล้ว ใส่ล้อแบบสปอร์ตเหมือนอารมณ์แบบลาย racing อ่ะ คนที่เขาชอบและรักรถเจ้า Toyota หรือไม่ไม่ต้องเป็น Toyota ก็ได้นะ เป็นรถทรงแฮชแบ็กห้าประตูแบบนี้ชอบใส่ลายนี้กัน และผมบอกเลยนะว่าเจ้าแม็กสีดำแบบนี้เนี่ยเข้ากับตัวรถสีแดงมากๆ ลูกค้าครับ เข้ากันมากๆ พร้อมนะ ไม่ใช่แค่ใส่แม็กอย่างเดียวนะ การที่จะใส่แม็กให้หล่อนี่ต้องจัดทรงด้วยนี่ฮะจัดทรงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือการตกแต่งของล้อนะฮะ เพิ่มความสปอร์ตเข้าไปอีกครับ จัดทรงให้เตี้ยลงไปแล้วนะ อยากให้หล่อ อยากให้เท่ลูกค้าครับ จะต้องใส่ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันครับ เมื่อกี้เราเห็นสเกิร์ตด้านหน้าไปแล้วนะฮะ นี่สเกิร์ตด้านข้าง แล้วก็สเกิร์ตด้านหลัง ติดกราบด้านข้างมาด้วยสีดำนะครับ สีดำเนี่ยเป็นอะไรที่ตัดกับสีแดงเข้ากันมากๆนะครับ มี กันรอยมาให้นะฮะกันรอยมือจับมาให้แผงบังแดดด้านข้างนะครับผมอันนี้ใส่มาให้เพิ่มแล้วอ่ะอันนี้คือด้านข้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาลูกค้ามาดูด้านหลังกันหน่อยนะฮะโลโก้ข้างหลังจะเป็นตัว E ฮะจะเป็นตัว E นะครับแต่ว่าที่เขาตกแต่งไปเนี่ยเขาทำให้ตัวรถคันนี้กลายเป็นตัว S Sport เลยตัวท็อปสุดของเขานะฮะไฟท้ายนะครับเหมือนกับควอดเลยแต่ว่าไม่มีไม่มีเขาเรียกอะไรฝาครอบไฟท้ายนะครับสีดำด้านตัวคอสจะมีฝาครอบตรงนี้มาให้นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบเปล่าๆคิ้วเป็นสีดำเงานะครับดูภายในลูกค้าอันนี้ผมต้องขออนุญาตออกตัวก่อนนะครับรถคันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาขายในเต็นท์เราเลยเป็นรถที่เราเพิ่งเอามาจากเจ้าของเก่าเลยยังไม่ทำความสะอาดใดทั้งสิ้นยังไม่ได้เก็บยังไม่ได้ทำอะไรเลยเอามาถ่าย YouTube ให้ลูกค้าดูตอนนี้เลยเดี๋ยวนี้เลยสภาพลูกค้าจะได้เห็นสภาพมือต่อมือของจริงใครอยากได้รถคุณต้องดูแบบนี้นะฮะนี่ฮะ น็อตทั้งสี่ตัวยังไม่เคยโดนประแจไขมาก่อนนะครับซีลเดิมๆเลยฮะซีลเดิมๆเหมือนผลิตจากโรงงานเป๊ะทุกจุดห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะฮะกำมะหยี่ใหม่มากพลาสติกใหม่มากนะครับห้องเก็บสัมภาระนะคือตัวนี้เนี่ยเป็นตัวโมเดลใหม่แล้วนะครับเขาจะไม่ใส่ตัวยางอะไหล่มาให้แล้วเขาจะใช้เป็นน้ำยาอุดรอยรั่วซึมจะดูให้ชัดนะครับลูกค้าจะต้องดูห้องยางอะไหล่นี่ฮะห้องยางอะไหล่ร่องแนวเดิมสวยสดใหม่นะครับไม่มีรอยต่อรอยอาร์ครอยทุบรอยย่นนะไม่มีนะครับอันนี้คือห้องท้ายเดิมๆอาร์คทุกจุดซ้ายขวาเดิมเหมือนโรงงานทุกจุดนะครับลูกค้าถ้าเกิดมองลงต่ำไปหน่อยเนี่ยลูกค้าจะเห็นสเกิร์ตครับสเกิร์ตตัวนี้เป็นดีไซน์ที่เขาออกแบบมาให้ให้รถคันนี้มันดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับมันมันมันทำเป็นลายท่อไอเสียซ้ายและขวาเลยแต่จริงๆแล้วท่อไอเสียของเขาจะไม่ได้อยู่ตรงสเกิร์ตนะครับเขาจะอยู่ด้านล่างคือเป็นท่อหลอกทั้งคู่เลยนะครับทั้งซ้ายและขวาเอาจริงแล้วเนี่ยขับเผินๆไม่มีใครสังเกตหรอกครับว่าท่อจริงหรือท่อหลอกนะเดี๋ยวผมจะพาลูกค้าทุกท่านเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะว่าข้างในของเขาเนี่ยยังใหม่และสดเหมือนกับที่ผมพูดจริงหรือเปล่าอ่ะเข้าไปดูกันหน่อยครับโอเคครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ข้างใน Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง ตัว E ตัวใหม่ของเราแล้วนะฮะรู้สึกว่าเหมือนได้ขึ้นสวรรค์ยังไงไม่รู้แดดเปรี้ยงมากๆแดดนี่คือแรงอะนะฮะแต่พอเข้ามาข้างในแล้วเหมือนเปลี่ยนโลกลูกค้าครับต้องใช้คำนี้เลยฟิล์มนี่เอาอยู่มากๆผมอยากจะบอกลูกค้าเงี้ยฟิล์มในรถนี่คือเอาอยู่เลยแดดเอาอยู่เลยนะครับแล้วแอร์เย็นๆ เดี๋ยวเอารถลงไหนดีกว่าโอ้โหแอร์เย็นมากมันรู้สึกว่าอยู่อีกโลกหนึ่งเลยอะนะครับอยากจะรีวิวรถแบบนั่งอยู่ในรถอย่างนี้ไม่ออกไปไหนเลยมันสบายอะโอเคอ่ะมาเริ่มกันดีกว่านะครับดูองค์ประกอบภายในรถกันบ้างนะครับผมเอางี้ผมจะเริ่มไล่ในเรื่องของ ฟังก์ชันและออปชันกันก่อนนะฮะฟังก์ชันออปชันสิ่งที่คุณใช้ประโยชน์ในทุกๆวันจริงๆนะครับในเจ้าตัว Toyota Yaris คันนี้มีอะไรกันบ้างผมมองว่าที่ใช้จริงๆเลยเนี่ยคือโทรศัพท์นะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อค้านักธุรกิจทำอาชีพหรือพนักงานบริษัททุกคนจะต้องใช้โทรศัพท์กันเยอะแน่นอนนะครับและสำหรับคนที่อยู่บนรถนานนะครับเป็นพิเศษหรือคนที่ใช้รถเยอะเป็นพิเศษคุณจะต้องมีตรงนี้ฮะบลูทูธครับรับสายวางสายได้จากพวงมาลัยคุณจะต้องใช้ตรงนี้เยอะที่สุดแน่นอนกดรับกดวางเสียงออกลำโพงเลยทันทีนะครับทางซ้ายมือนะขับรถทางไกลต้องมีผมบอกเลยต้องมีนะครับคือคุณจะขับรถเหงาเหงาเหรอขับรถแบบไม่ฟังเพลงเหรอขับรถแบบไร้ซึ่งเสียงสุนทรีในรถเหรอมันต้องมีฮะและยิ่งขับรถทางไกลคุณจะลดสายตาจากกระจกด้านหน้ารถมามองตรงนี้เหรอและบางทียังไม่ชินโอ้โหปุ่มอยู่ไกลนะครับมือสัมผัสเอื้อมไม่ถึงต้องโยกตัวบ้างอะไรบ้างแต่ว่าถ้าคุณขับเจ้ายาริสคันนี้แล้วคุณขยับแค่ปลายนิ้วครับและผมมั่นใจว่าการขยับปลายนิ้วของคุณเนี่ยไม่จำเป็นต้องขยับลูกตามามองด้วยเพราะว่ามันแค่นิดเดียวเองนะครับความชินใช้ สองสาม วันก็ชินแล้วเชื่อผมตรงปุ่มตรงนี้ไม่ยากผมว่าตรงที่พวงมาลัยเนี่ยระบบมัลติฟังก์ชันของเขาใช้งานได้จริงทั้งหมดนะครับแล้วก็ระบบไฟฟ้าที่ต้องใช้มีครบนะครับกระจกข้างไฟฟ้านะครับซ้ายขวาแอร์แบ็กนี่โอ้โหมาปลอดภัยแน่นอนพอดีผมเพิ่งเหลือบไปดูนะครับมีแอร์แบ็กเสาหน้าด้วยคู่หน้า ตรงเสานะฮะซ้ายและขวามีแอร์แบ็กตรงตรงนี้นะครับแอร์แบ็กตรงนี้สี่ใบแล้วมีใครรู้มีแอร์แบ็กตรงไหนบอกผมมาด้วยนะนะครับแต่ที่ผมเห็นเนี่ยมีสี่ลูกแล้วยาริสตัว E ตอนนี้ผลิตแอร์แบ็กเมื่อก่อนนี้ผลิตแค่คู่หน้าแต่ณตอนนี้เนี่ยไม่ใช่คู่หน้าแล้วนะมีตรงเสาคู่หน้าด้วยนะเป็นทั้งหมดสี่ สี่ลูกแล้วนะครับถ้ามีลูกที่ห้าหัวเข่ามีไหมผมก้มไม่เห็นนะแต่ถ้าเกิดใครรู้ว่ามีลูกอื่นที่นอกจากสี่ลูกนี้ก็เม้นมาบอกกันหน่อยนะครับมีลูกไหนบ้างอันนี้เราก็ไม่ได้เปิดแคตตาล็อกในการขายเราขายรีวิวจากความรู้สึกสดๆในการสัมผัสเจ้ารถคันนี้เลยและดูฮะที่สำคัญที่สุดนะครับการซื้อรถยนต์มือสองเนี่ยนอกจากฟังก์ชันออปชั่นองค์ประกอบอะไรหลายๆอย่างแล้วอยากให้ลูกค้าดูสภาพรถครับคุณจะตัดสินใจซื้อรถแต่ละคันเนี่ยคุณจะต้องดูว่ารถคันนี้น่าซื้อไหมผ่านอะไรมาบ้างเจ้าของเก่าดูแลรักษาไหมผมอยากจะบอกนี่นะครับนี่ชัดมากที่ผมพูดไปกับลูกค้าเมื่อต้นคลิปเนี่ยว่ารถของเราเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยเอาเข้ามาที่เต็นท์ปุ๊บรีวิวขายเลยของจริงครับลูกค้าครับคอนโซลดูฮะลูกค้าก็ลองดูดีไซน์ตามไปด้วยนะครับเป็นเป็นคอนโซลที่ไม่ใช่หนังนะแต่เขาทำลายเป็นหนังอะนะครับเป็นอ่าลองเคาะดูนะเป็นเหมือนพลาสติกนะครับแต่ทำมีเย็บได้ล้อมรอบด้วยนะฮะให้ความรู้สึกเหมือนเป็นหนังนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นพลาสติกนะครับมี
Okay.
ตัดด้วยลายช่องแอร์นะครับเป็นลายสีโครเมียมนะเป็นแนวขวางด้านข้างนะครับผมส่วนที่วิทยุเนี่ยเหมือนเดิมครับ signature ของเขาเลยเนี่ยจะต้องเป็นเนื้อคอนโซลที่เป็นกระจกสีดำแล้ว built-in ช่องแอร์ใส่เข้าไป built-in ช่องเสียบ ซี ดี ใส่เข้าไป built-in ปุ่มเข้าไปทุกอย่างจะต้องดูเรียบหรูและเพิ่มความสวยงามให้กับรถคันนี้มากๆนะครับแล้วก็ดูนี่มีปุ่ม เอ ยู เอ็กซ์ อ่ามีซ่อนมีซ่อนนะครับมีปลั๊กที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ มีที่เสียบ ยู เอส บี สามารถใช้งานได้นะครับเสียบเข้าไปได้มีแอร์ตรงกลางสองช่องซ้ายขวาอีกหนึ่งช่องเป็นทั้งหมดสี่ช่องเหมือนรถปกติทั่วไปเลยนะครับและนี่เขาเหมือนมีนี่หุ้มหนังโอ้โหเพิ่งเห็นนะเนี่ยนี่อารมณ์เหมือนเหมือนดาบซามูไรอะลูกค้านึกออกไหมอารมณ์เหมือนคุณถือด้ามจับซามูไรแต่ว่าไม่ใช่ด้ามจับเป็นด้ามเกียร์นะครับนี่อ่าหัวเกียร์ครับอันนี้เปลี่ยนมาแน่นอนนะครับหัวเกียร์นี่เปลี่ยนมาแน่นอนเป็นหัวเกียร์ ที อาร์ ดี Sportivo นะครับแต่ใส่มาใน หนึ่งจุดสอง ตัว E โอ้โหนี่ดีไซน์เล็กๆนะเก็บหมดนะครับเจ้าของเก่าเก็บหมดเพิ่มความสวยงามเพิ่มความรู้สึกหรือ feeling ในการขับขี่ให้กับเจ้าของผมว่า เพิ่มมากขึ้นนะฮะ และนี่ก็ติด ฝาครอบนะฮะทั้งซ้ายและขวาเลยฝาครอบปุ่มปรับกระจกนะครับใส่มาให้ด้วยโอ้นี่เครื่องอะไรเนี่ยอ่ะไม่แน่ใจนะ สีขาวๆเนี่ย รู้ไหมโจ้มรู้ไหม เครื่องอะไรอ่ะเดี๋ยวลูกค้าใครรู้ตอบผมทีนะนี่ใครรู้พี่เม้นมาบอกผมหน่อยนะว่าไว้ใช้ทำอะไรนะครับบอกกันหน่อยเพราะว่าผมก็ไม่รู้แต่ว่าต้องพิเศษแน่นอนนะครับคือมายังไงไปอย่างนั้นลูกค้าได้ของแถมทั้งหมดไม่มีการถอดออกนะครับให้กับลูกค้าไปหมดเลยอันนี้คือสภาพรถเจ้า หนึ่งจุดสอง ตัว E ปี สองพันสิบแปด จดทะเบียน สองพันสิบเก้า ซึ่ง Minor Change จากตัว E กลายเป็นตัว S ตัวท็อปสุดแล้วเปลี่ยนจากโมเดลปี สิบแปด กลายเป็นโมเดลปี สองพันยี่สิบสอง เลย คือใหม่มากคันนี้ไม่รู้จะพูดคำไหนนอกจากคำว่า คุ้มสุดคุ้ม และที่สำคัญนะครับวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นนะลูกค้าท่านใดที่กำลังเกิดความอยากแล้ววันนี้ต้องให้สุดดูมาแต่ต้นตั้งแต่ต้นคลิปแล้วโอ้โหชอบจังเลยรถสวยขนาดนี้ ใหม่ขนาดนี้มี accessory ของตกแต่งเยอะขนาดนี้ถูกใจไปหมดเลยเดี๋ยวผมจะให้ลูกค้าตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับวันนี้นะถ้าเกิดลูกค้าไปที่ไหนเจอเจ้าโมเดลแบบนี้รูปร่างหน้าตาแบบนี้เชื่อผมนะครับว่าราคาที่ท่านเห็นจะต้องมี สี่แสนกลางแน่นอนแต่วันนี้ สี่แสนห้าหมื่น ไม่ขายเราขาย สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ถูกใจหรือยังฮะถ้าพี่ยังไม่ถูกใจเราขาย สี่สองเก้า ครับพี่ครับลูกค้าซื้อหรือยังฮะ ถ้ายังจับโทรศัพท์ช้าอยู่อีกถ้ามือพี่ยังไม่ไปหยิบโทรศัพท์อีกเอาไป สี่หนึ่งเก้าครับพี่ หยิบหรือยังครับโทรศัพท์ ถ้าพี่ยังไม่หยิบโทรศัพท์อีกเอาไป สี่แสนเก้าพัน ครับพี่ พอหรือยังครับ พี่พอหรือยัง ถ้าพี่ยังไม่พออีก ผมขายสามเก้าเก้า พอแล้ว พอแล้ว สามเก้าเก้านี่ต้องพอแล้วนะครับจะไม่ลดต่ออีกแล้วและขอทำความเข้าใจกับลูกค้าทุกท่านด้วยว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่พิเศษจริงๆนะครับอยากจะขายรถสวยๆให้กับลูกค้าในราคาพิเศษนะครับแล้วก็ลูกค้าทุกคนได้ใช้ของดีจริงๆการันตีตัวถังนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับรถสวยเดิมสนิทแถมรถใหม่ใหม่เป๊ะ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 ได้ของแถมตามนี้เลยผมขายสามเก้าเก้าการันตีความสวยการันตีความถูกการันตีรับประกันหลังการขายเครื่องเกียร์กล่องให้หนึ่งปีเต็มหรือระยะทางไม่เกิน หนึ่งหมื่น กิโลเมตรใครสนใจที่ผมพูดมาทั้งหมดคุณจะต้องหยิบโทรศัพท์มากดเบอร์โทรศัพท์ผมแล้วเบอร์โทรศัพท์ผมคือศูนย์ แปด หก สี่ หกตัวแล้วก็เจ็ด ศูนย์ แปด หก สี่ หกตัวแล้วก็เจ็ดรถคันนี้มีแค่คันเดียวมีแค่คันเดียวขายถูกที่สุดในตลาดการันตีฟันธงใครสนใจอย่าพลาดขอด่วนๆขอไวๆโทรมาเอาให้จบเอาให้เร็วเอาให้ไวหรืออยากติดต่อมาช่องทางอื่นได้ครับผมเรามีรถสวยๆนอกจากคันนี้อีกเยอะแยะมากมายมหาศาลมีล้อลูกค้าเป็นร้อยคันกองทัพรถวรชัยคาร์มีให้เลือกเป็นร้อยคันสามารถเข้าไปเลือกชมได้ในเว็บไซต์วรชัยคาร์ ดอทคอม สามารถเข้าไปเลือกชมในรถยนต์มือสองวรชัยคาร์เพจ Facebook ได้มีเป็นแคตตาล็อกเลยนะครับสามารถเข้าไปดูใน ไลน์ แอดก็ได้ YouTube เราก็จะพยายามมารีวิว วี รีวิว สามร้อยหกสิบองศาแบบนี้ให้ลูกค้าดูกันเยอะๆวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอให้ลูกค้าทุกท่านตัดสินใจให้เร็วตัดสินใจให้ไวและโชคดีในการซื้อขายทุกครั้ง สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม